ใส่ไปแซ่บๆนี่ไงเจอแล้วโอ้ my god โอ้ นี่ไงครับ องุ่นองุ่นดำ องุ่นดำข้างรั้วครับ หนึ่ง หนึ่งอย่างแล้วนะวัตถุดิบของเราองุ่นดำข้างรั้วครับผม ไปไปกันต่อ เออลูกลูกแพรไปกินดีไหมนะลูกแพรมันก็มันหวานเปรี้ยวๆหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว โอ้ยลูกนี้ใหญ่มากๆเลยครับ โอ้ลูกนี้ใหญ่มากเลย โอ้ต้องจัดสักลูกแล้วครับ ลูกแพรลูกแพร โอ้ ใหญ่มากถุงแตกเลย สองอย่างแล้วนะครับ โอ้โหลูกแพรดูลูกใหญ่มากเลย ไปสองอย่างแล้ว หนึ่งอย่างสองอย่างแล้วก็ อย่างที่สามนะ ข้าวโพดข้าวโพด เดี๋ยวต้องเอาต้องเอาไปไปเอาไปอบก่อน โอ้โห ลูกมันกิจังเลยลูกเล็กจังเลย แครอทแครอทปลูกเองเหมือนกัน ถั่วฝักยาวนี่ก็ต้องใส่ด้วยถั่วฝักยาว มีถั่วนี่มีทั้งสองสีเลยนะมีสีแดงกับสีเขียวนะถั่วผมปลูกไว้ นี่สีเขียวสีแดงก็มี ถั่วแดงถั่วเขียว เอาอย่างนิดหลังละหน่อยพอ เห็นละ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 เห็นเป้าหมายละ นี่ไง มีนี่ไงทุกคน แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดง มะเขือเทศนะครับ อ๋อปลาอย่างนิดละหน่อย มาครับตำผลไม้รวมนะอู้จานเบอร์เริ่มเบอร์เทิม เบอร์เริ่มเบอร์เทิม นี่เลยไข่ต้มด้วยนะวันเนี้ย โอ้มาชิมกัน อืมน้ำลายไหล อืมสีสันน่ากินมากเลยครับ อืม อร่อยมากเลย อืมมา อืม ทำอีก
พ่อไม่ได้ใส่ไม่ได้ตำถั่วก่อนเหรอ
ไม่
ถั่วไม่แตก
อืม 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 นี่หมูทอดด้วยนะครับ หมูติดมันทอด
เอาไข่ออก มาข้างล่างก็ได้ไข่
อืม ไข่ต้มก็อร่อย ไข่ต้มน้ำปลา อืม อืม อืมแซ่บมากเลยอ่ะ อืม อืม แย่งใกล้ๆกันนี้แหละอร่อยดี อืม ปลาร้าปลาร้า ใส่รวมไปอย่างนี้เลย ปลาร้าก็ใส่ไปแซ่บๆ อืม อร่อยไหม
อร่อย
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ เฟรมมันเล็กหน่อยเราตั้งกล้องไว้นะตั้งโทรศัพท์ไว้ เวลานอนมันไม่เห็น แนวนอนมันก็ไม่เห็นเฟรมหมดนะครับก็เลยต้องตั้งกล้องไว้นะ อืม เราถ่ายใกล้ๆไงมันต้อง